บวันนี้กลุ่มผมนะครับจะมานำเสนอเรื่องอิทธิพลของระบบกฎหมายสากลต่อการปฏิรูปกฎหมายไทยนะครับผม ก่อนอื่นเรามาแนะนำสมาชิกกันก่อนนะครับผมสมาชิกกลุ่มผมก็จะมี 1รหัส 2092 อานวัฒน์ดำคำ 2100 วรเทพเติมศิริรัตน์ 2101 สุรวัฒน์นิธิกุล 2106 ภานุพงศ์อินทคชสารครับ เข้าเรื่องเนื้อหากันเลยนะครับ ก็ กฎหมายนะครับเป็นเครื่องควบคุมความประพฤติในสังคม พัฒนาขึ้นมาจากศีลธรรมขนบธรรมเนียมจารีตและประเพณี ศาสนาและกฎเกณฑ์ข้อบังคับตามลำดับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อธำรงความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีงามของสมาชิกในสังคมครับ กับทั้งเพื่อให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นเป็นไปโดยราบรื่น สนองความต้องการของภาคส่วนต่างๆ อย่างเหมาะสม ดังภาษิตละตินที่ว่าที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นมีสังคม ที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมาย ด้วยเหตุนั้น ที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นจึงมีกฎหมาย ด้วยเหตุนี้ กฎหมายจึงได้ชื่อว่าเป็นบรรทัดฐานทางสังคม ซึ่งบางทีก็เรียกว่าบรรทัดฐานทางสังคมครับ วิวัฒนาการของกฎหมายไทยนะครับก็คือเนื่องจากในอดีตเนี่ยไม่มี ในอดีตเนี่ยกฎหมายไทยครับไม่ได้เขียนขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษร เนื่องจากยังไม่มีผู้ที่รู้หนังสือ จึงใช้จารีตประเพณี ซึ่งมาจากขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยแต่โบราณครับ เป็นข้อบังคับความประพฤติของชนชาวไทย กฎหมายของไทยมีวิวัฒนาการเป็นระยะเวลายาวนาน สามารถลำดับยุคสมัยได้ 3 ยุคสมัยคือ สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา และยุคกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
ยุคกรุงสุโขทัย ยุคนี้เป็นยุคที่มีความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรือง ขึ้นมา ในขณะที่ยุคล้านนาเริ่มเสื่อมอำนาจลง ยุคสุโขทัยที่มีปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับกฎหมายและการปกครองบ้านเมือง ไว้ให้เห็นชัดเจน อีกทั้งมีการประดิษฐ์ตัวอักษรภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงได้ทรงคิดลายสือไทย ขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. 1826 โดยนำเอาอักษรขอมมาดัดแปลงและได้จารึกข้อความไว้บนหลักศิลา หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง ซึ่งถูกจารึกเมื่อปีพ.ศ. 1835 มีข้อความเกี่ยวกับกฎหมายเศรษฐกิจและการปกครอง นักกฎหมายในประวัติศาสตร์จึงเชื่อกันว่าศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ถือเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของไทย และในทางนิติศาสตร์ถือว่าศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยอีกด้วย กฎหมายยุคสุโขทัย ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ปีพ.ศ. 1828 ถึง 1835 เรียกกันว่ากฎหมายสี่บทได้แก่ 1. บทเรื่องมรดก 2. บทเรื่องที่ดิน 3. บทวิธีพิจารณาความ 4. บทลักษณะฎีกา และมีการเพิ่มเติมกฎหมายลักษณะโจรลงไปในครั้งรัชสมัยพระยาเลอไทย กษัตริย์สุโขทัยองค์ที่สี่ ซึ่งมีส่วนของการนำกฎหมายพระธรรมศาสตร์มาใช้ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพราหมณ์ ซึ่งได้มีส่วนขยาย ที่เรียกว่าพระราชศาสตร์มาใช้ประกอบด้วย ต่อมายุคกรุงศรีอยุธยา กฎหมายกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแห่งที่สองของไทย ได้ก่อตั้งขึ้นพ.ศ. 1893 ถึง 2310 พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นได้สร้างกฎหมายซึ่งเรียกว่า พระราชศาสตร์ไว้มากมาย พระราชศาสตร์เหล่านี้เมื่อเริ่มต้นได้อ้างถึงพระธรรมศาสตร์ฉบับของมนู เป็นแม่บทเรียกกันว่ามนูสาราจารย์ พระธรรมศาสตร์ฉบับของมนูสาราจารย์นี้ เป็นกฎหมายที่มีต้นกำเนิดในอินเดีย เรียกว่าคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ต่อมามอญได้เจริญและปกครองดินแดนแหลมทองมาก่อน ได้แปลต้นฉบับคัมภีร์ภาษาสันสกฤตมาเป็นภาษาบาลีเรียกว่าคัมภีร์ธรรมสัตถัม และได้ดัดแปลงแก้ไขบทบัญญัติบางเรื่องให้มีความเหมาะสมกับชุมชนของตน ต่อจากนั้นนักกฎหมายไทยในสมัยพระนครศรีอยุธยา จึงนำเอาคัมภีร์ของมอญของมาเป็นหลักในการบัญญัติของกฎหมายของตน ลักษณะกฎหมายในสมัยนั้นจะเป็นกฎหมายอาญาเสียเป็นส่วนใหญ่ ในการบัญญัติกฎหมายของตน การบันทึกกฎหมายลงในกระดาษเริ่มมีขึ้นแล้ว เชื่อกันว่าการออกกฎหมายในสมัยนั้นก่อนนั้น จะคงมีอยู่ในราชการเพียงสามฉบับเท่านั้น ได้แก่ ฉบับที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้งาน ฉบับให้ขุนนางข้าราชการทั่วไปได้อ่านกัน หรือคัดลอกนำไปใช้ ฉบับสุดท้ายจะอยู่ที่ผู้พิพากษาเพื่อใช้ในการพิจารณาอรรถคดี
ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น กฎหมายกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เห็นว่ากฎหมายที่ใช้กันแต่ก่อนมานั้นขาดความชัดเจน และไม่ได้รับการจัดเรียงไว้เป็นหมวดหมู่ง่ายต่อการศึกษาและนำมาใช้ จึงโปรดเกล้าให้มีการชำระกฎหมายขึ้นมาใหม่ ในคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ โดยนำมารวบรวมกฎหมาย เดิมเข้าเป็นลักษณะสำเร็จเมื่อ พ.ศ. 2348 และนำมาประทับตราเข้าเป็นตราพระราชสีห์ ซึ่งเป็นตราของกระทรวงมหาดไทย ตราคชสีห์กระทรวงกลาโหม และตราบัวแก้วซึ่งเป็นตราของคลัง บนหน้าปกแต่ละเล่มตามลักษณะของการปกครองในสมัยนั้น กฎหมายฉบับนั้นเรียกกันว่ากฎหมายตราสามดวง กฎหมายตราสามดวงนี้ ถือเป็นประมวลกฎหมายของแผ่นดิน ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความรัดกุม ยุติธรรมทั้งทางแพ่งและอาญา นอกจากจะได้บรรจุพระธรรมศาสตร์ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ยังคงมีกฎหมายสำคัญสำคัญอีกหลายเรื่อง อาทิเช่น กฎหมายลักษณะพยาน ลักษณะทาส ลักษณะโจร และต่อมาได้มีการตราขึ้นอีกหลายฉบับ อิทธิพลของระบบกฎหมายสากลต่อการปฏิรูปกฎหมายไทย การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นช่วงราวรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พ.ศ. 2394 ถึง 2411 สถานการณ์การเมืองโลกเปลี่ยนไปสู่ยุคล่าอาณานิคม ยังส่งผลให้สยามต้องเปลี่ยนแปลงระบบกฎหมายและการศาลไทยให้เป็นแบบตะวันตก การปรับปรุงกฎหมายในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้ เป็นไปในทำนองการแก้ไขส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเรื่องๆไป มิได้แก้ไขระบบกฎหมายทั้งหมด ดังนั้นการแก้ไขจึงเป็นไปทางด้านการแก้ไขประเพณีวัฒนธรรมโบราณที่ไม่เหมาะสมกับสังคมในสมัยพระองค์โดยการออกกฎหมายประกาศหรือพระราชบัญญัติ กฎหมายใหม่ที่พระองค์ทรงประกาศใช้นี้ โดยส่วนใหญ่แล้วอาศัยหลักยุติธรรมตามแบบกฎหมายตะวันตก การสนับสนุนการค้ากับต่างประเทศ เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 500 ฉบับ มูลเหตุของการปฏิรูปกฎหมายไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจสรุปได้ 3 เหตุ 1. ความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกและภัยคุกคามจากลัทธิจักรวรรดินิยม 2. สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประเทศตะวันตก 3. อิทธิพลของแนวคิดทางกฎหมายจากประเทศตะวันตก
กล่าวคือสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งทรงครองราชย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2411 ถึง 453 นะครับ เป็นช่วงเวลาที่สยามกำลังเผชิญการคุกคามจากมหาอำนาจตะวันตกนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การเมืองเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่มหาอำนาจจากยุโรปกำลังดำเนิน นโยบายล่าอาณานิคม กลยุทธ์ทางการเมืองที่สำคัญของสยามก็คือ การยอมผ่อนปรนตามข้อเรียกร้องของประเทศมหาอำนาจตะวันตกบ้าง แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องรีบปรับปรุงประเทศให้เจริญตามแบบตะวันตกให้มากที่สุด เพื่อมิให้ชาวตะวันตกยกเป็นข้ออ้างว่าไทยล้าหลัง จึงเป็นหน้าที่ของชาติตะวันตกที่ต้องมาเข้าช่วยทำให้เจริญขึ้นด้วย การล่าสยามเป็นอาณานิคม การพยายามประนีประนอมผ่อนปรนนับตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ลงนามในสนธิสัญญาเบลลิง ที่ในทางหนึ่งก็คือการยอมให้ประเทศเจ้าอาณานิคมเข้ามาสัมปทานไม้สักดีบุกนะครับ ซึ่งสยามก็ได้ประโยชน์จากการส่งออกข้าวให้กับประเทศอาณานิคมนะครับ การนำเข้าความรู้ตะวันตกจากการจ้างงานครูฝรั่ง รวมถึงการส่งนักเรียนออกไปเรียนต่างประเทศทำให้สยามเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ค่านิยม วัฒนธรรมกับประเทศอาณานิคม ผลของการปรับตัวดังกล่าวเกิดเป็นรูปธรรมในสมัยรัชกาลที่ 5 การปฏิรูปสยามเปลี่ยนรูปแบบระบบศักดินามาเป็นสมัยรัชสมัยแบบใหม่แบบยุโรปนะครับ ทั้งสยามก็ทำตัวเป็นเจ้าอาณานิคมต่อหัวเมืองประเทศราชเดิม โดยการเข้าไปควบคุมหัวเมืองเหล่านั้นอย่างเบ็ดเสร็จ จนเป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองแบบบูรณาญาสิทธิราชย์ ทว่าประเทศเจ้าอาณานิคมเหล่านั้นเองก็บีบบังคับสยามไม่ให้เป็นอิสระมากนัก ผ่านการควบคุมทางการเมือง กฎหมาย และเศรษฐกิจ ผ่านสนธิสัญญาต่างๆ และระบบศาลกงสุล เหมือนหนึ่งว่าสยามเป็นอาณานิคมของตนเอง หรือก็คือสยามไม่ได้เป็นอาณานิคมอย่างเป็นทางการ เพราะไม่ได้ถูกปกครอง โดยเพียงตรง เท่านั้นนะครับ
ครับก็สรุปนะครับผมอิทธิพลของระบบกฎหมายสากลต่อการปฏิรูปกฎหมายไทย เกิดในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ กล่าวได้ว่าปัญหาสำคัญของช่วงเวลาดังกล่าว คือปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ที่เกิดจากการยกเว้นการใช้กฎหมาย และอำนาจศาลไทยต่อชาวต่างชาติ โดยนโยบายสำคัญของไทยในขณะนั้นคือการพยายามที่จะยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและศาลกงสุล หนทางที่ไทยเลือกคือการปฏิรูประบบกฎหมาย และการศาลให้อยู่ในระดับมาตรฐานที่ประเทศเจ้าอาณานิยมยอมรับโดยเร่งด่วนที่สุดครับ โดยความล้าหลังของระบบกฎหมายไทยณเวลานั้นมี 4 ข้อก็คือ 1. ความไม่มีประสิทธิภาพของระบบวิธีพิจารณาและระบบศาล คือระบบศาลที่กระจัดกระจายและอำนาจพิจารณาคดีอยู่ที่ขุนนางครับ และปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในกระบวนการยุติธรรม 2. ไม่มีความเป็นวิชาชีพและระบบการศึกษากฎหมายที่ชัดเจน 3. กฎหมายอาญาของไทยยังมีการลงโทษแบบป่าเถื่อนอยู่ครับ 4. กฎหมายเอกชนของไทยไม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคม และการพาณิชย์ระหว่างประเทศ ด้วยเหตุนี้การปฏิรูปกฎหมายของไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมาณพศ 2411 ถึง พศ 2453 นำมาสู่ประมวลกฎหมายที่สมบูรณ์ในพศ 2478 ซึ่งทำให้การเรียกร้องทางเอกราชทางศาลของไทยประสบผลสำเร็จในเวลาต่อมาครับ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางกฎหมายของไทย ให้กลายเป็นระบบกฎหมายสมัยใหม่จนถึงปัจจุบัน นั่นคือระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษร และได้ปรับปรุงแก้ไขใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ กลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ครับ